นายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณได้ย้ำให้เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชส่วนการปิดจราจรโดยรอบสนามหลวงนั้นช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางมาถวายสักการะในช่วงวันหยุดยาวมากขึ้นติดตามจากคุณเกียรติยาธรรมวิพัฒน์มีรายงานสดเข้ามาครับ เชิญครับ
ค่ะคุณสวิทย์คุณธัญมัยคะประชาชนทั้งจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนะคะได้ใช้เวลาในช่วงวันหยุดค่ะเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างต่อเนื่องนะคะขณะที่ภาครัฐย้ำให้อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนอย่างเต็มที่พร้อมเตือนให้ระวังเรื่องมิจฉาชีพด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเนื่องจากมีประชาชนจำนวนมากทั้งจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดใช้เวลาในช่วงวันหยุดยาวเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพพร้อมลงนามในสมุดหลวงเพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าวแต่ทุกคนพร้อมใจกันแต่งกายชุดสุภาพสีดำและเข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง ขณะที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตามหน่วยบริการต่างๆทั้งหน่วยแพทย์และครัวกองทัพบกโดยย้ำให้อำนวยความสะดวกของประชาชนที่จะเดินทางมาแสดงความอาลัยอย่างเต็มที่และป้องกันไม่ให้กลุ่มมิจฉาชีพเข้ามาก่อกวนอย่างเด็ดขาด
ซึ่งทุกหน่วยงานนะรวมทั้งทหารตำรวจนั้นได้ร่วมมือกันนะครับในการที่จะ ทำให้เกิดความปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะยิ่งมิจฉาชีพต่างๆที่จะต้องไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นจะต้องดำเนินการให้ได้นั่นก็เป็นเรื่องที่ทาง ทุกหน่วยงานก็ดำเนินการและที่สำคัญคือจุดในการที่จะจ่ายอาหารและเครื่องดื่มให้กับประชาชนนะครับท่านนายกท่านห่วงใยนะครับกลัวว่าจะไม่ทั่วถึงนะครับก็ให้ผมมาดูซึ่งถ้าผมรับฟังจากการชี้แจงสรุปแล้วทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ส่วนประชาชนที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพวันนี้นะคะหลังจากมีการปิดการจราจรรวม 27 เส้นทางรอบท้องสนามหลวงตั้งแต่เที่ยงวันนี้เริ่มจากบริเวณแยกผ่านฟ้าถนนราชดำเนินกลางถึงท้องสนามหลวงซึ่งจะมีไปจนถึงวันพรุ่งนี้ในช่วงวันหยุดยาวประชาชนระบุว่าการใช้รถโดยสารสาธารณะมีความสะดวกเนื่องจากมีรถบริการอย่างต่อเนื่องและทั่วถึงรอบท้องสนามหลวงค่ะ
ว่ามีความสะดวกมากเลยนะคะ เพราะว่าในรอบบริเวณปริมณฑลท้องสนามหลวงเราเนี่ยรู้สึกว่ามีรถบริการไว้หลายสายมากค่ะ ไม่ว่าประชาชนของพวกเราจะอยู่ณจุดไหนก็รู้สึกว่าสะดวกสบาย มีไว้บริการทุกจุด แล้วก็บริการได้ดี ทุกคนมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันมากขึ้นนะคะ มีน้ำใจช่วยกัน คนแก่ขึ้นก็ให้บริการช่วยเหลือ ผู้หญิงขึ้นก็ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็รถก็บริการได้ดีมากค่ะ
ส่วนที่ศูนย์ประสานงานอาสาสมัครในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันนี้ยังมีจิตอาสาเดินทางมาลงทะเบียน เป็นอาสาสมัครอย่างต่อเนื่อง ผ่านไปแค่ครึ่งวันค่ะ มีผู้มาสมัครแล้วกว่า 300 คน ส่วนสิ่งของบริจาคมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ต้องการเร่งด่วนคือไข่ไก่ ซอสปรุงรส น้ำมันพืช น้ำหวาน ยาสามัญประจำบ้าน และภาชนะใส่อาหารที่ย่อยสลายง่ายส่วนอาหารสดจะขอรับช่วงเย็นเพื่อนำไปประกอบอาหารค่ำหรือสามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจ Volunteer for Dad ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่จะนำบุตรหลานเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพนะคะ มีคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ว่าให้เขียนชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ตัวบุตรหลานด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการพลัดหลงค่ะ คุณสวิทย์คุณธัญมัยคะ